ผมไปดูแล้วไปดูบ้านเขา
เกี่ยวเยอะๆอะบ้านผมไม่เท่าไหร่หรอกบ้านผมเอาเท่าเมื่อกี้บ้านของโมนี่ถึงบ้านผมก่อนหน่อยเดียว
ลือ ลือมานี่มีแต่เสื้อเขาโลมาเลยบอกช่างนครสวรรค์ก็ไม่ประกอบซุ้มแดงก็ไม่ประกอบให้นะ
เอามายังยากประกอบ
เออยกเสื้อไปส่งมาน็อตนี่เป็นชิ้นเป็นตันหมดนะครับใส่ตะเข่งมาคิดดู
ไงจับได้
เอโอแปดทีอะ
อ่ามันเกี่ยว
จนเสือไปบอกโอ้โห
ทางรถ
ครับ วันนี้กดห้าพันเปลี่ยนคลัตช์นี่เป็นซุ้มคลัตช์ครับซุ้มคลัตช์เสียดูดูนะครับนี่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 ครับนี่ครับเปลี่ยนใหม่แล้วซุ้มคลัตช์ใส่ประกอบเข้าไปเรียบที่เรียบร้อย ใส่ซุ้มอีโน่ครับสุดยอดแรง ตอนนี้ประกอบไปแล้วครับกำลังประกอบอยู่ช่วงนี้อ่าเสร็จเรียบร้อย ปากกัดตีนถีบพอแล้วครับไม่ต้องโหน
ตัดท่อนคาร์ดไวมากจริงๆเจ้าของนี่สปริงเกินร้อย
โอ้แรงจริงเห็นไหมล่ะ นู่นถนนเสร็จแล้วครับหกพันหกกอดร้อย
รอเจ้าของมาเอาไม่เห็นมาว่ะ
รอเจ้าของมาอ่า
ยกเครื่องลงแล้วก็แกะ
โอ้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 
เอาลง